ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติ คือความรู้สึกของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัด มีความชำนาญมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2562 ดังที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ก่อนเจริญกรรมฐาน ว่าพวกเราเสียทีที่นับถือพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่นำเอาหลักธรรมไปใช้ในชีวิตจริงได้น้อยมาก เลยสังเกตจากการขาดความพอดีในแต่ละอย่างในแต่ละงาน ในเมื่อเราไม่สามารถนำหลักธรรมที่มีประโยชน์สูงสุดไปใช้งานได้อย่างใจ ก็ต้องบอกว่าเสียทีที่เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมและน้อมนำมาปฏิบัติ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมของเรานั้นยังอยู่ในลักษณะของงูงูปลาปลา ไม่สามารถที่จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลอย่างจริงจังได้ ซึ่งคำตอบของความไม่สำเร็จก็คือขาดความตั้งใจจริง บุคคลที่ตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติภาวนานั้นก็ต้องยอมแลกกันด้วยชีวิต ไม่ใช่ลำบากหน่อยก็ท้อ ลำบากหน่อยก็ไม่เอาแล้ว ถ้าอย่างนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะมีน้อยมาก แม้กระทั่งจะรักษาสภาพจิตของเราให้ผ่องใสในแต่ละวันก็ยาก ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องของมรรคของผล ดังนั้นการที่ท่านทั้งหลายมาปฏิบัติธรรม บาลีใช้คำว่าธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม การนี้คำว่าสมควรแก่ธรรมนี้ควรจะจับอะไรเป็นหลัก ก็ดูบารมี10เรามีการให้ทานเป็นปกติหรือไม่ รักษาศีลเป็นปกติหรือไม่ พยายามลดละเลิกละเว้นออกจากกามทั้งหลายหรือไม่ ใช้ปัญญาประกอบในการปฏิบัติธรรมหรือไม่ มีความภาคเพียรเต็มกำลังของเราแล้วหรือไม่ มีความอดกลั้นอดทนที่จะต่อสู้จนกระทั่งประสบความสำเร็จหรือไม่ มีความจริงจังจริงใจต่อการปฏิบัติของเราหรือไม่ ปักใจมั่นแน่วแน่อยู่กับเป้าหมายของเราไม่คลอนคลายหรือไม่ มีความรักความสงสารความเห็นใจต่อสรรพชีวิตแม้กระทั่งตนเองหรือไม่ เมื่อเกินความสามารถของเราที่จะแก้ไขในเรื่องต่างๆแล้วรู้จักปล่อยวางหรือไม่ เราสามารถตรวจสอบได้ทุกวัน ทุกเช้าลืมตาตื่นขึ้นมาเมื่อภาวนากำลังใจทรงตัวแล้ว ก็ตรวจสอบดูว่า ถ้าวันนี้มีทานจิตของเรายอมสละพร้อมที่จะสละหรือไม่ วันนี้เราพร้อมที่จะรักษาศีลทุกสิกขาบทให้บริสุทธิ์บริบูรณ์หรือไม่ เมื่อพิจารณาตั้งแต่ต้นจนปลายแล้วก็ไปประกอบหน้าที่การงานของตน เมื่อถึงเวลาหมดวัน อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลา ถ้าร่างกายไม่เหนื่อยไม่เพลียจนเกินไปก็สวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐานก่อน ถ้าหากว่าเพลียมากไม่ไหวก็นอนภาวนาแทน แต่ก่อนที่จะหลับก็ให้ทบทวนในสัญญา10อีกว่าวันนี้มีโอกาสให้ทานเราได้ให้หรือไม่ เรารักษาศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์หรือไม่ พยายามเว้นจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์หรือไม่ ไล่ไปจนถึงข้อสุดท้ายรู้จักอุเบกขาปล่อยวางต่อเรื่องราวต่างๆบ้างหรือไม่ ก็แปลว่าตื่นนอน และก่อนนอน ควรที่จะทบทวนอยู่เสมอ ว่าบารมี10ของเราสมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ ถ้าบารมี10สมบูรณ์บริบูรณ์โดยเฉพาะปัญญาบารมี เราก็จะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยพอเหมาะพอดี โดยสมควรแก่ธรรม ไม่ขาดไม่เกิน ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นก็แปลว่าท่านทั้งหลายได้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมในชีวิตจริงของเรา แต่ถ้าหากว่าทำไม่ถึงตรงจุดนี้ โอกาสที่จะได้รับผลของการปฏิบัติก็ยาก โอกาสเข้าถึงมรรคถึงผลก็ยิ่งยาก จึงเป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายจะต้องพึงสังวรระวัง พยายามใช้ประโยชน์จากหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะมัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเป็นหนทางที่พระองค์ท่านค้นพบ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ดูความพอเหมาะพอดี ตึงเกินไปก็หย่อนลงนิดหนึ่ง หย่อนเกินไปก็ไขตึงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ถ้าทำอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมเราก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ลำดับต่อไปให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา คลายสมาธิออกมานะจ๊ะ แบ่งความรู้สึกส่วนเหนือการภาวนาพิจารณาของเราความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการที่ส่วนกุศลกันต่อไป